สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมา อธิบายวิธีการดูว่านักศึกษาคนไหนบ้างนะครับ ที่ไปทำแบบทดสอบมาแล้วนะครับ แล้วก็วิธีการสร้างวิธี คำนวณคะแนนนะครับ คลิปนี้อาจจะยุ่งยากและยาวไปนิดนึงนะครับไงก็รบกวนอาจารย์ทุกท่านตั้งใจฟังกันด้วยนะครับ ในขั้นตอนแรกครับ เราจะไปที่ Google Drive ครับ พิมพ์คำว่า drive google.com นะครับ drive google.com เรา enter เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นครับ ทุกคน จะ เห็นนะครับ แบบทดสอบรายวิชานะครับ แบบทดสอบรายวิชา เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับหรือก็คือแบบทดสอบที่เราสร้างไว้นะครับ เราจะเห็นของเราเองนะครับ คลิกเข้าไปครับ เพื่อมาสู่หน้าของการสร้างฟอร์มแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ ให้มาคลิกตรงในส่วนของดูการตอบกลับตรงนี้นะครับ ดูการตอบกลับตรงนี้ คลิกเข้าไปครับ มันจะขึ้นมาเป็นหน้า Excel นะครับ แล้วก็มีในส่วนของผู้ทำ นะครับ รหัสนักศึกษาห้องเรียน รวมถึง ข้างบนนี้จะเป็นคำถามนะครับ เป็นคำถาม ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นคำตอบ นะครับ ก็ เอกลักษณ์ของวิทยาลัยเราที่ถูกต้องคือมีจิตอาสานะครับ ผู้อำนวยการก็คือนารีรัตน์ทรัพย์ประเสริฐ อันนี้ใครตอบผิดก็คงจะยากนะครับ ครูชอบโวยวายมากที่สุดนะครับคำตอบที่ถูกต้องน่าจะเป็นอาจารย์ต้อยนะครับ ส่วน คนอื่นนะครับ อาจจะโวยวายน้อยลงมานิดนึงนะครับ แต่มากที่สุดนี่คืออาจารย์ต้อยนะครับ นี่คือ3คำตอบที่ถูกต้อง ทีนี้นี่คือส่วนที่เรามาดูว่านักศึกษาคนไหนมาทำแล้วตอบคำถามแต่ละข้อตอบอะไรไปนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาดูวิธีการสร้างการคำนวณกันครับ วิธีการสร้างการคำนวณก็คือให้มาที่เครื่องหมายบวกครับ แล้วเพิ่มแผนงานครับ คลิกเข้าไป จะได้แผนงานขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นครับ ให้ไปที่ fx ครับ หรือฟังก์ชัน นะครับ ที่คีย์บอร์ดกดเครื่องหมายเท่ากับนะครับ กดเครื่องหมายเท่ากับเสร็จแล้วครับ มาคลิกที่การตอบแบบฟอร์ม1ครับ หลังจากนั้นครับ ให้เลือก ในส่วนของชื่อนักศึกษาครับ ในช่องแรกคนเดียวเท่านั้นนะครับ กด enter ครับ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงชื่อของนักศึกษา นะครับ เป็นการแสดงชื่อของนักศึกษา หรือเราอาจจะใส่เป็นรหัสนักศึกษาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลบทิ้งก่อนนะครับ ใส่ fx เข้าไปครับ ตรงเท่ากับใส่เท่ากับตรง fx นะครับ เลือกการตอบแบบฟอร์มครั้งที่1นะครับ แล้วเลือกรหัสนักศึกษากันครับ enter ครับ ต่อมาครับคลิกที่ช่อง B นะครับ กดเท่ากับเหมือนเดิมครับ แล้วคลิกที่ตอบแบบฟอร์มที่1ครับ เลือกชื่อของเราครับ กด Enter ครับ อันนี้ก็จะได้รหัสกับชื่อมาแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของ ห้องเรียนถ้าเราจะเอาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเอาแค่ชื่อกับรหัสพอแล้วนะครับ ต่อมาครับในช่อง C D E อันนี้จะเป็นช่องเก็บคะแนนของแต่ละข้อนะครับ ผมมีข้อสอบอยู่ 3 ข้อนะครับ ผมจะทำการเก็บคะแนนทีละข้อนะครับ อันนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึงครับ เพราะเราต้องใช้ฟังก์ชัน if เข้ามาช่วยนะครับ วิธีการนะครับของการเก็บคะแนนตรงนี้นะครับ เราก็จะไปที่ช่อง fx เหมือนเดิมครับ พิมพ์ เครื่องหมายเท่ากับใส่เข้าไปนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า if ครับ if if นะครับ หลังจากนั้นแล้วครับให้ทำการ มาคลิกที่แบบฟอร์มที่1นะครับ if นะครับ ใส่วงเล็บไปนิดนึงก่อนฮะ if แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็คลิกการตอบแบบฟอร์มที่1ครับ โจทย์ข้อแรกของเราก็คือ เอกลักษณ์คืออะไรนะครับ คลิกที่คำตอบที่ เป็นช่องคำตอบของข้อ1นะครับ หลังจากนั้นแล้วครับ หลังจากนั้นแล้วให้เราใส่เครื่องหมายเท่ากับครับ ให้เราใส่เครื่องหมายเท่ากับ พร้อมกับเฉลยที่ถูกต้องครับ ภายใต้เครื่องหมายคำพูดครับ เท่ากับแล้วก็เครื่องหมายคำพูดเปิดก่อนครับ คำตอบที่ถูกต้องคือมีจิตอาสา นะครับ มีจิตอาสา นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำพูดปิดครับ คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา นะครับ ถ้าถูกต้อง ให้1คะแนนครับ คอมมาครับ แต่ถ้าผิด เด็กคนนั้นจะได้0คะแนน ใส่วงเล็บปิดครับ แค่นี้ครับ ทบทวนครับ พิมพ์ที่ช่องเท่ากับ if นะครับ แล้วเลือกแบบฟอร์มที่1 เลือกช่องที่จะทำการ ตรวจคำตอบนะครับ ก็คือในช่องของ e นั่นเองนะครับ e 3แล้วก็พิมพ์คำตอบที่ถูกต้องเข้าไปภายใต้เครื่องหมายคำพูด ถ้าถูกต้องให้1ครับ ผิดให้0แค่นี้ครับ กด enter ครับ ปั๊บ เราก็จะได้1คะแนนมาแล้วนะครับ ทีนี้ข้ออื่นจะทำง่ายมากครับ เราก็ทำการลากเมาส์ครับ ไปยังอีก2ข้อคำถาม จะเห็นว่ามันเป็น0ทั้ง2ข้อนะครับ สังเกตดูครับเมื่อเมาส์ไปคลิก จะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยน จาก F เป็น G นะครับ เปลี่ยนจาก F เป็น G ในช่องที่ F3 ที่เราอ้างอิงนะครับ F3 ที่เราอ้างอิงก็คือการตอบแบบฟอร์มฮะ F3 คำถามมันก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนเราเนี่ยชื่ออะไรนะครับ เรา copy คำตอบให้ถูกต้องกันครับ อาจารย์นายกทรัพย์ประเสริฐครับ เสร็จแล้วครับก็แค่มาใส่ ภายใต้เครื่องหมายคำพูด นะครับ ตรงนี้ครับแล้วกด enter ครับกับคำตอบที่ถูกต้อง มันก็จะเปลี่ยนเป็นคะแนนให้ครับ หลังจากนั้นครับ ข้อที่ 3 จะอยู่ในช่อง G3 ครับ ไปดูกันครับว่าคำตอบที่ถูกต้อง ครูที่ชอบโวยวายมากที่สุดคือใครนะครับ อาจารย์ต้อยครับ เราก็ copy อาจารย์ต้อยไปนะครับ เสร็จแล้วก็ไปใส่ภายใต้เครื่องหมายคำพูดตรงนี้ครับ แล้วกด enter ครับ จะเห็นว่าคนแรกเนี่ยตอบถูกทั้ง 3 ข้อนะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อีก 2 คนนี้ทำยังไงครับ อีก 2 คนนี้นะครับ 2 คนนี้เราจะทำยังไง เราก็ลากเมาส์มาครับ คลุม ตั้งแต่ช่อง A ถึง E นะครับ ที่เราดึงข้อมูลมานะครับ เสร็จแล้วครับ ลากให้มันเป็นเครื่องหมายบวกครับ แล้วลากมันลงมาครับ นี่ครับ ก็จะได้คะแนนออกมาแล้วนะครับ ได้คะแนนของแต่ละข้อออกมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าจิตรศักดิ์ทำถูกข้อเดียวนะครับ ก็คือตอบของชื่อผู้อำนวยการถูกเพียงแค่ข้อเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราจะหาคะแนนรวมนะครับ ช่องคะแนนรวมหายังไงนะครับ ก็ไปที่ sum นะครับ ไปที่ sum แล้วเลือกเป็นผลรวมของช่องทั้ง 3 ข้อนะครับ ลากลงมาครับ ก็จะได้คะแนนรวมของเด็กแต่ละคนครับ นี่คือการสร้างนะครับวิธีการคำนวณคะแนนผ่าน Google Drive นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สงสัยประการใดนะครับ สอบถามได้นะครับ สอบถามได้ในภายหลังนะครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ